ไปจริงไง
โหใกล้มากเลยอ่ะ เธอแต่งชุด เป็นคุณนายเลยถือปืน ถือเป็ดก็พอแล้วมั้งลูก อุ้ย
มากเลยนะเอามาภาษารวมพลังไปสิรวมพลัง one two three เย้
พี่ว่าขโมย ที่เราจำนะ
สวยทุกคน พี่วาคำมอนได้ยินปะ
อืม
โอ้โหแต่เขา อายาช่วย พี่ว่าขโมย อายาช่วย อายาช่วยอายาช่วย
ระวังระวังระวังเดี๋ยวกระโดดใส่หน้า
อายาช่วยพี่ว่าจำเลย
พี่อาวาจำเลย
อายาช่วยพี่ว่าช่วย
คุณน้ำพายบอกว่าเด็กๆน่ารักมากดูทุกวันเลยตอนนี้ที่อังกฤษตี 3ค่ะ
โอ้ยโอ้ย
พักผ่อนนะพักผ่อน
โอ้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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรขับรถบึ้นๆดีกว่าไหม คะ รถสีชมพูดีไหมคะ
ที่บ้านเป็นมา2 อาทิตย์แล้วยังไม่หายเลย
ไปเอาเก่งมาก อัญญาลิง โอ้ยโอ้ยรถก็จะขับกังหันก็จะเล่นเอาทุกอย่าง เก็บรถก่อนค่ะ
Bye bye, Viva. Good morning. I got that you.
อัญญาจะเก็บใช่ไหมคะ
Yes.
เก่งมาก อัญญาค่อยๆขยับตรงไหนติดก็ขยับขยับนิดนึงขยับนิดนึง
เด็กนี้ก่อนว่าจะนะ
พี่วาชนะด้วย
ว่าจะนะ
ล่ะ ไปเก็บรถสีชมพูก่อนสิคะแล้วค่อยมาเล่นไดโนเสาร์นะคะ เร็วๆเดินไปเก็บรถก่อน ไปเดินพรมแดงที่ไหน โอ้โอ้ระวังหัวระวังหัว เพราะว่ามันน่ารักมาก มิ้นท์ธรรมดานี่แหละสีฟ้าฟ้าฟ้าอ่อนๆของเขาอะ อุ๊ยน่ารักจังเลยอยู่ดีก็กอดกัน มันเป็นความผิดปกติของ ร่างกายอะ โอ้ย <laughs> คิมูคิมูพี่ฟ้าเอ้ยพี่นุ้ย อายาอายา อาจจะต้องแบบว่า ขอความ ร่วมมือในการใส่แมสถ้าจะมาอยู่อะไรลูกถ้าจะมาเจอเด็กใกล้ๆ ทำไมพี่วาทำไม <laughs> อ๋อ พี่ไอวาให้น้องจับมือได้ไหม พี่วา จับมือแบบมีแทนได้ไหม <laughs> พี่ไอวาขอน้องจับมือหน่อย แล้วขอน้องจับมือหน่อยได้ไหม <laughs> มันแกล้ง จะ